วิธีการหัดอ่านและผันเสียงโดยดูจากพินอิน E U V R O ป ป E ปี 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 ป อู ปู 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 ป อา ปา ป อ ป ป ปอ พอ พอ อี พี พี ผี พอ อู ภู ภู ผู ผู พอ อา พา พา ผา ผา ผ้า พอ อ พอ พอ ผอ มอ มอ อี มี มี หมี มี มอ อู มู มู หมู หมู มอ อา มา มอ อ มอ มอ หมอ ฟอ ฟอ อู ฟู ฟู ฝู ฝู ฟู่ ฟอ อา ฟา ฟอ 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 ฝอ เตอ เตอ อี ตี เตอ อู ตู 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 เตอ อา ตา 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 พอละ